มึงเคยดูของแน็กด้วยเหรอ
ตื้อดื้อ
เปล่า
ดื้อ ตื้อดื้อตื้อตื้อ ตื้อดื้อดื้อ ตื้อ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 ดื้อดื้อดื้อโอ้โห
We make the strings louder.
สวัสดีครับอยู่กับมึงก็ยืนร้อนกูทำไมเนี่ย <laughs> ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟชื่อ squidcraft.net นะเป็นเซิร์ฟใหม่แนว island นะเซิร์ฟเกาะอยู่กับเพื่อนผมไอหัวปลาเนี่ย ชื่อปอนแล้วก็ ไอ้นี่อย่าไปสนใจมันนะไม่เต็ม
เอา
นะ วันนี้ก็
มึงเข้าห้องไปยังไง
<laughs> เดี๋ยวจะมาพาดู เรียกว่าอะไรดีอะก็พาทัวร์เซิร์ฟกันแล้วกันว่าเซิร์ฟนี้เป็นแนว island เป็นแนวแบบเรียกว่าอะไรอะเอาชีวิตรอดในเกาะมากกว่าที่จะเป็นโลกแล้วก็เดินเที่ยวนะก็อย่างแรกที่ทุกคนจะได้คือ menu book เนี่ยนะมันจะเป็นของที่ไม่คลิกไม่ได้วะ เฮ้ย
มันอยู่ใน spawn ไงอ่ะได้แล้วได้แล้วคลิกได้แล้ว
ใน spawn ใช้ menu book ได้ เดี๋ยวเพราะกูนั่นวะ
เนี่ยได้แล้ว กูกดได้แหละ
ได้แล้วได้แล้ว
ไฟ
นี่ menu book เนี่ยมันจะมี สิ่งที่ทุกอย่างที่จำเป็นในเกมนะคือสามารถ craft ของได้ แล้วก็มีพวก system ต่างๆเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันเรามาดูอย่างแรกว่า จะเป็น island menu นะก็คือของที่ไว้ สร้างเกาะตัวเองนั่นเองก็คือมาถึงเราจะเริ่มในเกาะนะฮะ ก็ เสร็จแล้วก็จะมี challenge ให้ทำนั่นก็คือ challenge ของเกาะก็เดี๋ยวค่อยไปดูที่เกาะแล้วกันเรามาดูของที่จำเป็นใน spawn ก่อนดีกว่านะ ก็พวกนี้จะเป็นพวก NPC นะทางซ้ายมือเป็น NPC ไปแลกของ ก็จะเป็นอึบลุงเดี่ยน ลุงเดี่ยนลุงอะไรวะเนี่ยทำไมกูเดิน slow slow วะ
ดีออนหรือเปล่า
ดีออนนั่นแหละลูเซียโนก็เป็นขายวูนะก็ดูกันเองนะแล้วก็ dirt เซิร์ฟนี้ก็แพงพอสมควรนะ5 emerald emerald นี่ถือว่าเป็นเงินในเซิร์ฟนี้นะคือ จะใช้อะไรเป็นเงินก็ emerald <laughs> ใช้ emerald ซื้อหมดเลยนะซื้อของกับคนซื้อของกับ quest ต่อไปมาดูที่ลุงลูเซียนเอ้ยไม่ต้องลุงไปลุงลูเซียนมาที่เกาะดีกว่านะวิธีเริ่มเกาะเข้ามาในเซิร์ฟนี้หลังจาก register เสร็จก็ /is นะฮะ s สิวะ มันจะพามาที่เกาะตัวเองนะนี่มันจะพามาที่เกาะนี้ นะก็คือตอนแรกเกาะไม่มีเท่านี้นะคือผมเล่นมาสักพักแล้วแต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูเกาะพวกเริ่มเล่นก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงโอ้ฝนตกฝนตก ไอ้เต็ดมึงพาไปบ้านมึงดิ
ตามผมมาเลยครับผม
บ้านกูเหลือไอ้
เอา TPA ไปหาบ้านเต็ดกัน <laughs> เพิ่งเริ่มเล่นนะ
เอ้ยแต่ฝนมันตกอ่ะ
ฝนตกฝนตกเกมไอ้
ไปที่เราจำไม่ได้
ลืมบอกนะฮะ
เซิร์ฟนี้มันนะมันเป็นเซิร์ฟ Acid Island นะก็คือน้ำเป็นกรดลงน้ำก็ตายโดนฝนก็ตายโดนฝนเลือดลดนะถ้าลงน้ำแล้วไม่ตายเนี่ยจะเมาใช่ไหมเห็น ลงน้ำไม่ตายเนี่ยเมา
กินนมหายนะกินนมหาย
เราฝนกันก่อน
โอ้ยเมาโอเค
อับแล้วโอเคครับ
ไปลุงลูเซียนก่อนดีกว่า
เอาว่าฝนตกคือเอาง่ายๆเดี๋ยวก็จะรู้เองนะว่า เริ่มมาก็จะมีเกาะให้เล่นใช่ป่ะล่ะตามนั้นเลยทำที่ generate cobblestone อะไรตามนี้ สิ่งต่อไปที่ดูคือลุงลูเซียน เป็นลุงที่ทุกคนรู้จักแล้วก็เข้ากันเยอะมากนะ เป็นลุงที่จะพาไปเกาะต่างๆแห่งเซิร์ฟนี้แล้วกันใช้คำว่าเซิร์ฟนี้ ก็เกาะแรกจะเป็นเกาะแฟริสนะ เกาะแฟริสเนี่ยเป็นเกาะที่สามารถขายผลผลิตได้แล้วก็ซื้อผลผลิตได้นะ emerald คือตังค์นั่นเองก็เอามาซื้อเป็น
มาก่อนนี้พอดีเลย กูจะซื้อลาวา
เอามาซื้อเมล็ดลาวาไม่ใช่เกาะนี้ <laughs> ลาวาเกาะเบเกอรี่เกาะเบเกอรี่แล้วก็ขายผลผลิตนะ
เอาเกาะไหนวะ
แต่แนะนำว่าขายกับคนดีกว่าขายนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะมันใช้หินด้วย อ่ะ คุยลุงลูเซียนไปเกาะสอง เกาะสองเนี่ยจะเป็นเกาะกับสควิตทาวน์ดีกว่า อ่ะเกาะสองเนี่ยจะเป็นเกาะโดโจนะ เกาะโดโจเนี่ย จะคุยกับลุงลูเซียนก็ได้หรือคุยกับ iron golem ตรงนู้นก็ได้นะจะพาเข้า arena โดโจ ซึ่งขอไม่ไปแล้วกันเพราะมัน เสียเวลานะ
โหดเกินไป
มันโหด แล้วก็จะเป็นการสู้แบบเป็น wave ๆนั่นเองนะ แล้วก็ได้ของมา เกาะสามจะเป็นเกาะดิสนีย์ ดิสนีย์นี่นะคืออะไร ดิสนีย์คือคล้ายๆค่าเงินมั้ง เอามาแลกชุดดิสนีย์นะเพิ่งผมเคยแลกไปแล้วชุดหนึ่งแล้วพังไปแล้วนะ ชุดดีพอสมควรเลย
แล้วเมื่อไหร่มึงจะไปเกาะแรกลาวาเนี่ย
เลือดเยอะวิ่งไวนะฮะ ซึ่งเก็บยากอยู่ ต่อไป เป็นเกาะ sapling นะฮะ เกาะ sapling หรือเกาะต้นกล้านั่นเอง เกาะต้นกล้าเนี่ย มันจะให้เราแลกกับอะไรวะ แลกต้นกล้า <laughs> งงแล้วเนี่ย ก็ต้นกล้าทุกชนิดนะ ทุกชนิดในเกมนี้สามารถใช้แลกได้หมด bone meal ก็เช่นกันนะครับ ใช้ emerald emerald นี่เป็นค่าเงินบอกรอบที่ประมาณ5ล้าน ต่อไปเกาะอะไร ต่อไปเป็น PVP ซึ่งไม่ต้องไปดูก็ได้ ไปดูหน่อยก็ได้อะก็ไม่มีอะไรครับ เกาะ PVP ก็คือเกาะ PVP นะ ก็คือตีกันได้ในนี้ ฆ่ากันได้
แล้วลุงลูเซียนกูอยู่ไหนเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย
เนี่ยฆ่ากันได้
อุ้ย ใจเย็นก่อนไหมกู
<laughs> ในเกาะ
เล่นใหม่
PVP ฆ่ากันได้นะฆ่ากันได้
กูเพิ่งเล่นใหม่
อ่ะปอนไม่เอาปอน
อุ้ยอีกแล้ว
เออ
<laughs> อ่ะเกาะสุดท้ายนะหลังจากเกาะ PVP จะเรียกว่า เกาะเบเกอรี่ใช่หรือเปล่าอ๋อไปโซเทมก่อนโซเทมนี่
เอ้าฮะ
เขาจะเป็นคล้ายๆ dungeon นะไว้ฟาร์มของฆ่าซอมบี้ฟาร์มเวลซึ่งไม่มี emerald ไปนะค่าเข้าต้องใช้
กูไปรอ กูรอเบเกอรี่แล้วกัน
emerald 2อันแล้วนั่นก็ซอมบี้ก็จะมีสิทธิ์ drop emerald นะก็คือ
แล้วถ้ามึงไม่บอกกูกูมารอมึงแล้วแล้วกูก็จะตายแล้วเนี่ย
<laughs> มันก็คือได้กำไรมึงตายไปเถอะเต็ด อ่ะ
จ้า
เกาะสุดท้ายเป็นเกาะเบเกอรี่นะก็คือเกาะอาหารนั่นเองเป็นเกาะหิมะสวยงามนะครับ
นี่เดี๋ยวจะโชว์แลกของ
ซึ่งเกาะนี้ก็สามารถแลกเครื่องทำอาหารซึ่งยังใช้ไม่ได้นะ แลกอย่างนี้หรือ craft เองก็ได้ทำอย่างนี้นะอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่คุยกับแอดมิน จะเป็นเครื่องทำน้ำผลไม้นะเดี๋ยวค่อยไปโชว์ให้ดู
นี่ได้ลาวา ได้ลาวามาสามอัน
อันนี้เป็น
ได้ลาวามาสามอัน
emerald นะเป็นต้นไม้ที่สามารถใช้ได้คือเซิร์ฟนี้จะมีผลไม้ให้ปลูกนะไม่ใช่แค่ต้นไม้ก็เนี่ยผลไม้ต่างๆนะไปทำอาหารได้ค่าแลกต่อ1ต้น90 emerald นะอันนี้ก็เป็นอีกเกาะนี้ก็สามารถแลกลาวาได้เหมือนกันนะเพราะลาวาเซิร์ฟหนึ่งจะมีแค่อันเดียวเกาะนึงมีแค่อันเดียวแล้วเราก็สามารถแลกที่นี่ได้เนาะ menu book คุยใน menu book กันก่อนนะเรามี workbench อันนี้รู้แล้วนะเรามาดูที่ other system นะ other system เนี่ยคือ พวกของ tool ต่างๆนะของเติมต่างๆซึ่งก็จะมีแปลงร่างก็ตามพวกนี้นะสัตว์พวกนี้ ก็สามารถแปลงร่างได้นะวิธีแปลงร่างก็กดปุ๊บ disguise shop ก็สามารถซื้อได้คือถ้ากด กดเวลาวิธีซื้อของ cash นะคือกดรูปเกาะสีทองนะ จะซื้อของได้นะ ก็คืออยากได้ตัวแปลร่างเป็นตัวอะไรก็ซื้อตามนี้นะครับ ต่อมาเพชรก็เหมือนกันนะฮะ เหมือนกับไอ้แปลงร่างเลยแค่เป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะ กดไอ้เกาะสีทองก็เป็นวิธีการซื้อ อีกอย่างนึงคือเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์นี่จะขึ้นที่หัวเรานะฮะ จะขึ้นที่หัวเรา กลับปุ๊บ กลับไป เอฟเฟกต์วิธีซื้อเหมือนเดิมกดเกาะทอง มีเอฟเฟกต์ให้ซื้อนะครับ มีอะไรอีก Event Time นี่ตัวนี้ไม่มีอีเวนต์นะฮะ อีเวนต์ก็คือกิจกรรมนั่นเองก็คือ เอ้า อะไรปอนไปไหนแล้ววะเต็ดมาดู Other Info แล้วกัน Other Info นี่คือของต่างๆที่เขาเรียกอะไรว่า ที่มีในเซิร์ฟนี้นะ เช่น อันนี้คือ Help ก็บอกว่าเราสามารถใช้คำสั่งอะไรได้บ้างนะ ก็ดูเลยแล้วกันนะต่อไปก็คือ coin นะ slash coin คือดูว่าเรามีตังค์เท่าไหร่ก็คือ cash นั่นเองเรามี cash เท่าไหร่ ซึ่งผมมีแค่5นะอย่างสุดท้ายคือ rule คือกฎของนี้ของเซิร์ฟนี้นะ ก็อย่าลืมอ่านกันด้วย อ่านกันให้ครบก่อนมาเล่น Cash Shop ก็ไม่มีอะไรนะ Cash Shop คือสามารถซื้อคือถ้าเติม 50 ทูเนี่ยจะได้ยศ Mega 7 วัน และอมและ150 ทูได้ 30 วันนะยศ Mega คือเหมือนขั้นกลางและโอเมก้าคือขั้นสูงสุดนะครับ ก็จะมีของเฉพาะเขาเรียกว่าอะไรว่าของพิเศษสำหรับยศนั้นๆนะก็จะได้ของมาอ่ะเรามาดูหมดแล้วมั้งใน Cash Shop อ๋อเป็นไอเทมนะไอพวก tool ต่างๆ สามารถเอามาซื้อไอเทมในเกมได้นะ /is กับเกาะตัวเองนะฮะ หรือถ้าขี้เกียจ /is เรา island menu แล้วกด home ได้นะ เรามาดูใน menu book ดีกว่า ใน menu book เนี่ยจะมี island menu ใช่ไหมจะบอกว่าในเนี้ยในเกาะเรามีปาร์ตี้ใครบ้าง ซึ่งผมไม่มีเลยนะครับ อย่างที่สองคือ challenge ก็คือของที่เราควรจะทำในนี้นะ challenge ต่างๆ เดี๋ยวรับพวกนี้ก่อน ก็อ่านเอาแล้วกันว่ามี challenge อะไรให้ทำบ้างนะ แล้วก็ทำให้เสร็จไปจะได้ของตอบแทนมานะครับ
ฝนมันก็ยังไม่หยุดตกสักที
<laughs> อันนี้คือเปลี่ยน biome พวกคนที่เติมเนี่ยสามารถเปลี่ยน biome ของเกาะนี้ได้นะ ให้เป็น swamp sunlight jungle อะไรนี้ถ้าเป็น swamp เนี่ยมี sunlight เกิดก็ถือว่าดี คุ้มอยู่นะอย่างสุดท้าย island level นะกฎก็จะบอกว่าเกาะเราเลเวลเท่าไหร่แล้วนะ ซึ่งเลเวลเยอะก็ถือว่าเราเล่นเทพนั่นเอง
คือจริงๆมันต้องบอกข้อดีของเซิร์ฟนี้เว้ยแต่มันกระโดดไม่ได้เว้ย
นะ ว่า เออ ใช่นี่ข้อดีอย่างหนึ่งคือไอ้ปอนมันไม่สามารถมาถล่มฟาร์มของผมได้เนื่องจากไม่เหมือนกับเวลาเล่นเซิร์ฟอื่นที่ปอนมันชอบมาถล่มฟาร์มผมนะเวลาสร้างบ้านแม่งชอบมาเหยียบฟาร์มผม
เดี๋ยวเดี๋ยว้มา
ก็ตองมีความอดทนนะ อย่างแรกที่ต้องทำก็ cobblestone generator อย่างที่บอกนะครับ แล้วก็เนี่ยกว่าจะได้ขนาดนี้ก็ขุดไปชาติหนึ่งเหมือนกันนะ ก็ต้องมีความอดทนหน่อยใจเย็นๆเล่น ผมก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเซิร์ฟเขา
เฮ้ยเป็นมือหินดินดานจากไหนวะ
ไม่มันมีอยู่แล้ว เออ ลืมบอก จะถามว่าแร่หาจากไหนนะ ในนี้ไม่มีแร่ตามพื้นนะ เราต้อง เนี่ย ขุดพวกนี้เนี่ยมันจะมีสิทธิ์ได้แร่มานะ เวลาน้ำกับลาวามันชนกันเนี่ย มันสามารถไม่ได้ออกมาแค่ cobble นะ สามารถออกมาเป็นแร่ได้ด้วยนะก็เนี่ยแหละวิธีหาแร่วิธีหา emerald หาตังค์อ้าวรับเฉยนั่นไงนั่นไงทำไรทำไรเนี่ยทำไร
เปล่าเปล่า
เป็ด
เซิร์ฟนี้ยังเปิดได้ไม่ถึง ยังเปิดไม่เสร็จสมบูรณ์นะ โคโลก็ยังไม่มีก็เซิร์ฟเปิดบ้างปิดบ้างทำใจนะ <laughs> ก็ช่วยๆกันเติมแอดเขาจะได้มีตังค์เปิดสักที หมดแล้วนะผมก็เล่นอยู่เซิร์ฟนี้กัน3คนทั้งวันแหละ เข้ามาเจอกันได้
ครับ
เจอกัน จุ๊บ
NackMache นี่ติดใจเซิร์ฟนี้มากเลยครับบอกว่าเป็นเซิร์ฟที่ survival ดีฮะดู real ดี
ดู real ไหมดู real
เรียลลิตี้
ดูเรียลิตี้เซิร์ฟยังเปิดไม่เสร็จนะรับคนแค่30คน คนเต็มบ้างก็ ต้องเข้าใจนะขอต้องบอกไว้คำเดียวต้องเข้าใจ <laughs> รอเขาเปิดโคโลได้ก่อนน่าจะคนเยอะ อ่ะ เจอกัน บ๊ายบาย